มาดูกันครับวันนี้เราจะดูวงล้อของโชคชะตานะครับ ในครึ่งปีแรก นะครับของ 2567 นี้นะครับ มีให้เลือก 3 กองครับ คือกองที่ 1 เสด็จพ่อพญาครุฑครับกองที่ 2 The Sun นะครับ กองที่ 3 ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีให้เลือก 3 กอง นะครับ ตั้งสมาธิแล้วก็เลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า โชคชะตาของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ในครึ่งปีแรก ก็คือ 6 เดือนนะครับของปี 2567 เนี้ย คุณจะมีโชคชะตาแบบไหนบ้างนะครับ สามารถ เลือกได้เลยนะครับ 3 กองนี้นะครับ เรามาดูกองเสด็จพ่อพญาครุฑก่อนครับ อันนี้เป็นกองของเสด็จพ่อพญาครุฑนะครับ โอเค โชคชะตาของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ที่เลือกกองเสด็จพ่อพญาครุฑนะครับ ใน 6 เดือนแรกของปี 2567 นี้ ครึ่งปีแรกนะครับเป็นอย่างไรครับ โอ้โห คุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วครับของชีวิตนะครับ คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิต นะครับ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับ หรือบางท่านอาจจะแบบมีปัญหาต่างๆที่ผ่านมานะครับ คุณจะหลุดพ้นแล้วครับ ได้เริ่มต้นใหม่นะครับ โอ้โหมาแล้วครับนี่ฮะหลุดพ้นจริงๆนะครับ โชคชะตาของคุณนะครับมันถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณ มีโอกาสที่จะหลุดจากปัญหาต่างๆในอนาคตนะครับ ครึ่งปีแรกนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะ บางคน นะครับ จะเพิ่งเจอคู่ด้วยครับ บางคนอาจจะเพิ่งเจอคู่อาจจะเพิ่งคบคนด้วย อาจจะเพิ่งคบด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะมีเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามา หรือว่าบางคนกำลังคบอยู่ก็ได้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของชีวิตของคุณนะครับ ในอดีตคุณมีหรือบางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมา ที่ผ่านมาแล้วนะครับ นี่ฮะ เหมือนทางเดินของคุณมันแบบว่ามีทางเลือกให้เลือกมากมายเลยนะครับ อาจจะ บางท่านอาจจะมีทางเลือกเข้ามาแล้วให้คุณเห็นนะครับ หรือบางท่านอาจจะแบบว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีทางเลือกเข้ามา ดูนะครับในครึ่งปีแรก โอ้โหอนาคตคุณนะครับหลังจากคุณเริ่มต้นใหม่แล้วแล้วคุณออกจากสิ่งที่ เป็นปัญหาของคุณไปแล้วเนี่ยอนาคตคุณ มีความมั่นคงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินครับ นี่ฮะ รู้สึกว่าคนโสดนะครับ ความรักจะเข้ามาด้วยนะครับ มีให้คุณเลือกหลายคนด้วยนะครับ มากกว่า1คนนะครับ ดูกันต่อครับ ว่า6 เดือนแรกของปีนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง การเงินก็ดีนะครับมีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาหาคุณ การเงินก็ดีนะครับโอ้โห นี่ฮะ พร้อมที่จะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน support คุณได้ อย่างดีเลยนะครับ แปลว่าคุณดวงคุณในช่วงนี้นะครับดูภาพรวมก่อน ดวงคุณในช่วงนี้ดีนะครับใน6เดือนแรกนี้ ใช้ได้เลยครับไพ่เสียน้อยมากนะครับ ไพ่เสียน้อยมาก อาจจะมีไพ่เสียอยู่แค่2 3ใบนะครับนอกนั้นเป็นไพ่ดีหมดเลยนะครับ6ใบ เพราะนั้นถือว่าดวงคุณในช่วงนี้ ไม่เลวเลยครับ ที่ว่าจะ ผ่าน6เดือนแรกนี้ไปได้อย่างแบบดีงามเลยครับ ผมว่านะครับว่าดวงชะตาของคนที่มาเลือกเสด็จพ่อพญาครุฑเนี่ย ถือว่าเยี่ยมพอสมควรนะครับ ในด้านของการงานการเงินก็ ถือว่าโอเคเลยครับจะมีเงินเข้ามาด้วยนะครับ มีงานมีเงินเข้ามานะครับแล้วก็ชีวิตคุณนั้นจะดีขึ้นนะครับ มีอิสระในด้านของการงานการเงินและความรักก็ สำหรับคนโสดมีโอกาสเข้ามาด้วยนะครับถ้าคนมีคู่แล้วเนี่ยความรักคุณจะดีนะครับในช่วงนี้6เดือนนี้นะครับ มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับในชีวิต ก็ถือว่าโอเคเลยครับไหนดูไพ่สรุปใบหนึ่งครับโอ้โห Hierophant ครับ คุณเป็นคนที่นี่พอสมควรเลยนะครับเป็นคนใจบุญครับ ชอบทำบุญใช่ไหมครับคนกองนี้ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะครับ6เดือนแรกของคุณนะครับจะผ่านไปด้วยดีครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและความรักครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผม6เดือนแรกของคนที่เลือกเสด็จพ่อพญาครุฑโอเคเลยนะครับในภาพรวม เรามาดูกันต่อครับ มาดูกันกองที่2เลยครับ กองที่2สำหรับคนเลือก เรามาดูกันครับกองที่2คนเลือก เสด็จพ่อพระพิฆเนศครับ นะครับคนเลือกเสด็จพ่อพระพิฆเนศ มาดูกันครับ ว่า6เดือนแรก เสด็จพ่อพระพิฆเนศจะทำนายคุณยังไงครับ ใน6เดือนแรกของปี 2567 นะครับ เดี๋ยวขอตัดไพ่หน่อยดีกว่าครับ ขออีกทีครับ ดูกองที่2นะครับ6เดือนแรก นะครับคนที่เลือกกองที่2นะครับ ผู้ที่ผ่านมาเจอ คลิปนี้นะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับคนที่เลือกกองที่2ของ6เดือนแรกนะครับมาดูกันครับ มาเลยครับ โอ้คุณเป็นคนที่พื้นฐาน6เดือนนี้นะครับ เป็นคนเก่งครับทำงานเก่งว่องไวนะครับ มีเสน่ห์นะครับ บางท่านอาจจะติดเจ้าชู้นิดๆด้วยนะครับ แต่เป็นคนที่ มีความเก่งกาจในเรื่องของการทำงานแล้วก็การติดต่อสื่อสาร นะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ขึ้นมาแล้วครับ Queen of Wands นี่ก็คือ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับส่วนหนึ่ง8เหรียญนะครับ เร็วๆนี้นะครับ อาจจะสัก กลางๆอาจจะสัก3เดือนนะครับ มีโอกาสนะครับที่ว่า ผลประโยชน์ต่างๆของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับ มีโอกาสที่จะแบบจะเฟื่องฟูเลยนะครับ เพราะว่านี่ครับมันจ่อรอเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ว่าการเงินคุณจะแบบดีขึ้นนะครับนี่ฮะ คุณจะมีคนน่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือบางคนหรือบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็เร็วๆนี้นะครับจะมีคนเข้ามา เป็นกัลยาณมิตรหรืออาจจะเป็น คนในครอบครัวคุณนะครับ เป็นแฟนคุณก็ได้ครับ เข้ามาช่วยเหลือคุณโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับนี่ฮะ โอกาสคุณช่วงนี้ดีมากครับ มีมาให้คุณเลือกแบบ มากมายเลยนะครับ ในการที่คุณจะทำดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับThe Empress นะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ปัจจุบันนี้ผมว่าคุณก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรนะครับ สำหรับคนเลือกกองนี้นะครับ ยังพอไปได้นะสำหรับคนที่มีปัญหาหนักๆก็ยังพอไปได้นะครับ ถือว่าดวงโอเคเลยครับนี่ครับถ้าคุณมีปัญหาสำหรับบางคนนะคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับ ไพ่มันโชว์แล้วครับว่าคุณมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับ ใน 6 เดือนนี้นะครับนี่ฮะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย คุ้มครองคุณอยู่นะครับ คอยชี้นำคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห เดินหน้าเลยครับเต็มที่ ไม่ต้องกลัวครับนี่ฮะความมั่นคงมาหาคุณแล้วครับ มีโอกาสที่คุณจะ แบบทำงานแล้ว ผลตอบแทนออกมาได้ดีนะครับใน 6 เดือน ที่จะถึงนี้นะครับ บางท่านมีโอกาสแต่งงานด้วยนะครับ ทั้งคิงทั้งควีนเลยครับ โอ้ ประสบความสำเร็จแน่นอนครับมีโอกาส คนที่รอบุตรก็มีโอกาสจะได้บุตรนะครับ มีโอกาสที่จะได้บุตรนะครับก็ ถ้าใครยังไม่อยากมีบุตรก็ระวังการตั้งครรภ์ด้วยนะครับ คนมีคู่นะครับมีโอกาสจะเจอคู่ดีด้วยนะครับ มีความเก่ง หรืออาจจะเป็น บอกว่าเป็นศีลเสมอกันก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีความเก่งกาจ ในการทำงาน ที่เหมือนกันด้วยนะครับ มาดูไพ่สรุปครับ6 เดือนแรกของพ่อเสด็จพ่อพระพิฆเนศโอ้โห งานคุณเยอะมากเลยครับ คุณจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ ในช่วง6 เดือนนี้ครับผม แต่ว่าก็แลกมากับ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหา ในชีวิตก็จะจบด้วยนะครับ หมายถึงว่าคนที่มีปัญหานะครับคุณจะเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับใน6 เดือนที่จะถึงนี้ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณด้วยนะครับ กองนี้ถือว่าโอเคเหมือนกันครับ ไพ่เสีย มีไหมครับ ใบเดียวเองครับเท่าที่เห็น ถือว่าแบบดีมากๆนะครับ คนที่เลือกกองเสด็จพ่อพระพิฆเนศ นี้เรามาดูกัน กับกองที่เหลือกองที่3นะครับ นี่นะครับกองที่3แล้วครับ ปู่มาแล้วครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ คนที่เลือกกองที่3นะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คนที่เลือกกองที่3นะครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ6เดือน นะครับ6เดือนแรกของปี 2567 นะครับ6เดือนแรกของปี 2567 นี้ ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรนะครับของคุณจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เลือกกองที่3ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ6เดือนแรกของปี 2567 คุณจะเป็นยังไงครับมาดูใบแรกกันเลยครับ โอ้โหการเงินเด่นมากนะครับ ข่าวดีทางด้านการเงินคุณมาเลยนะครับ6เดือนแรกนี้การเงินคุณจะเด่นมากนะครับ โอ้คนที่มีปัญหาในชีวิตนะครับคุณจะผ่านพ้นมันไปได้แล้วนะครับ นี่ครับคุณได้รับชัยชนะแล้ว หรือ ง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณมีโอกาสเข้ามานะครับขอให้คุณ ไขว่คว้าไว้ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ข่าวดีทั้งด้านการงานการเงินเลยนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีมาแล้วด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหความสุข มีความสุขแน่นอนครับเพราะว่าเงินดีนะครับในช่วง6เดือนนี้ ความสุขความสำเร็จของคุณนะครับ โอ้การงานนะครับขึ้นมาโดดเด่นมากแปลว่าในช่วง6เดือนที่จะถึงนี้นะครับ การงานคุณมีความสำเร็จนะครับ คนที่ติดขัดอุปสรรคต่างๆคุณจะชนะมันได้นะครับ มาแล้วครับนี่ฮะ Page of Swords นะครับ จะฟันฝ่ามันไปได้นะครับแต่ว่าก็ ขอให้คุณในนี้ด้วยนะครับเวลามุ่งมั่นทำงานมากๆขอให้ระมัดระวังการเดินด้วยนะครับ คือ คุณต้อง วางแผนด้วยนะครับไม่ใช่แบบเดินดุยดุยอย่างเดียวนะครับ มีโอกาส พลาดก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า แนวโน้มจะไปในทางประสบความสำเร็จมากกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะครับ เนี่ยครับ การคนที่ทำงานติดต่อสื่อสารจะดีมากนะครับในช่วง6เดือนนี้ ความรักนะครับโอ้โห สำหรับบางท่านอาจจะมีปัญหาความรักที่ผ่านมาใช่ไหมครับ คุณจะเคลียร์ได้นะครับ หรือสำหรับบางท่านถ้าไม่มีปัญหาความรักเป็นเรื่องของการงานคุณก็ จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับแล้วคุณจะได้รับชัยชนะด้วยครับ เนี่ย สำหรับ ในช่วง6เดือนนี้คุณจะมีทางเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกนะครับ มีโอกาสที่จะมี การตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณใน6เดือนนี้นะครับ สรุปครับ ถ้าให้ผมมองนะครับ การตัดสินใจของคุณอาจจะเป็นเรื่องของความรักหรือเปล่าใน6เดือนนี้นะครับ ก็ ภาพรวมใน 6 เดือนนี้ของคุณนะครับ ในกองที่ 3 นะครับ ถือว่ายังดีถือว่าดีนะครับ ถือว่าดวงดีนะครับไม่ใช่คนดวงไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่ากองที่ 3 นี้ก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของ การงานหรือจิตใจเรื่องความรักอะไรพวกนี้แต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะครับ คุณจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้สำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็จะผ่านได้คนที่มีปัญหาเรื่องการงานการเงิน ก็จะผ่านมันไปได้ครับใน 6 เดือนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วคุณจะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้เลือกนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับผม ขอให้โชคดีครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูทาง YouTube ก็ขอให้กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ